กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีตอนสวยๆพี่น้องเอ้ย พากันมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกับพ่อมินนี่ อยู่ทงกลางทงแคมห้วย พ่อมินนี่น่ะเลี้ยงงัวเฮาน่ะเลี้ยงควาย เพิ่นน่ะเลี้ยงงัว ปั่นกัน เฮาเลี้ยงควายเด้ สี่แม่ลูกกล้วยนะ แดดแดดพี่น้องเอ้ย มื้อเช้าฝนตกลิน สวยมาผัดแดด แดดฮ้อน พี่มาเลี้ยงอยู่พี่พี่น้อง แคมหน้าตัวโนไป มาผัดมาเห็นเพิ่นสิเพิ่นดำนา ก็เลยพอมินิผูกงัวไว้สิมาดำซอยประจัก กำลังผูกงัว ลงมาก็สวยเติบเลย เอ้ สี่โตไม่รู้ หญ้ามันลายเนาะ งัวบ่กินแถวนี้ แบบมันหญ้าน้ำเลย โตโน่มามันเจอโตโน่ดำนาอยู่ เพิ่นเป็นคนขาดคนไทยพี่น้องขาดไทยแล้วแล้วก็มาดำ เก่งอะไร ดำสี่คนห้าคน ไก่สิแล้วอีกสองสามมือคือสิแล้วว่าซั่น ตัวไหนจะผูก
สองแม่ สบายดีพี่น้อง สุมงสุบอลพี่น้องเอ้ยโอ้โน่สิแล้วหรือเปล่าเฮ้ย ฮะ เดือยจะถ่ายบ่เนี่ยนะ
<laughs>
โอ้ จวดจ้าดเฮ้ยเฮ้ย ไปกล้าเนี่ยเนาะ
ยังไปเอา มา ข่อยย่างเข้าป่าปะเอ้า ตอนข่อยเข้าไปคือบ่มีคนเลียวหลังบ่คนลุบๆอยู่ มอเซิร์ช
เราหา
หาเห็ด
ได้เยอะ
จังนี่ก็ย่างเข้าไปนะเห็นอัน
พร้อมด้วยยังมันมาใกล้เขา
เห็นเขาเขี่ยเห็ดนะ เห็ดก่อ ปิด
เบิ่งเฮมาว่านบ่รู้จะว่ามันปลาดุกใหญ่ยังไง
ปิดพังลางอยู่ มอใส่อยู่น้องผู้ใดปลาดุกใหญ่
แต่น้องพวก
อืม
เอาไหม
อืมลูกเรือง
มา น้องนะ
เตียงเราครับบ่ห่วงบ่เฮ้ย <laughs> น้องร่วมแล้วเนาะ
ยังเลย
เดี๋ยวลูกตกแล้วเอาม่องไปกะ
เออ มาเลย แล้วเว้ยมันนี่นะ ฮะ ยังบ่ มาสิมาซ้ำของโมโน่บัตรที่กรอบเลยพี่น้องเอ้ย
ว่าสิมาซ้ำให้
มามาตัดมา มาพี่มาเว้ย
พี่แฮมขึ้นมาลามเทิงพี่ ขึ้นมาลามเทิงพี่มันลิฟต์แล้วท่านล่ะ
ซ้ำให้โมโน่ก่อนพี่น้องเอ้ย
คนขาดคนไทย
เออเดี๋ยวดำลงมานี่ก่อนป้า มันแล้วลงไปเลย
ห้องสิบโตผัด
ไหวดีปะลุง ใส่ร้ายว่าใส่น้อยเนาะ
โตผัดเผาแต่ตัดหางหลาย
ใช่เถอะ
เดี๋ยวต้นบ่
หมอขาดจนลูกเข่าเซ
อืม
จะขาดแนวไร
ขาดอ่อนไปแล้วหนูเอ้ย
หา
ตักบ่อยู่ทำไง
มันบ่คือ
เรียกผู้ให้กำลังใจ
เออปวดมัน
เนาะ เรียกผู้ให้กำลังใจ
ใจเตี้ย
นั่งเบิ้ง
วาดผูอยู่นี่นะ
เฮ้ยอีหมูเด้เฮ้ย อุ้ย
เดี๋ยวว่าไงไหนไก่น้องไก่
มันแหงซื้อใหม่หรออยู่ที่ของเป็ดนะ
เออสิไล่เป็ด
ยันพระราชทุกน้องกันสิ อีแดงน้อยผูกบ่
เนี่ยสองแม่
อ้าวน้าคุ้ยไม่เท่าแน่ มาแต่ตอนนี้ เออ
รัก
มันแล่นแล้วดอก หากระดำใส่มันสิไปหลักทอนใช่ปะ
อืมมันจะดำ เดี๋ยวให้นะให้ดูมันนี่
ให้หนึ่งบักใหญ่
โอ้ได้ช้องเลย
ท้องแล้วเนาะแม่นสิ
เออ
เออ
ให้นึ่งว่าแต่ละ
อืมได้ให้นะ
โอ้ดำไว้ได้หนูได้ให้มันง่ายเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวให้นึ่งเลย
โอ้ดับให้นะเขาดับฮะ
ฮะ
มาลงมา โง่
เออลงมาแต่เด็กๆกูดำอยู่เครื่องให้กู อ่า
ดำกับพี่บ่
ลงมาก้อนหมูอีกบ่ได้นี่เก่งแท้ เก่งเกินตัวโน่เนี่ย ดำอยู่บ้านน้ำโมก็จะแล้ว
เนาะ
ดำหน้าตัวหนึ่งก็สิแล้วเลย
เห็ดหน้าไรทงอะไร
หน้าไรทุ่งตัวโน่เก่งดี เห็นได้กินเฮ้ยกินหมูวานเนี่ย ฮะ อบเย็น เอาท่าอยู่สิ
โอ้ยแซ่
เนาะมันสิเป็นยัง
บูด
อืมหมูบ่ได้ชักยมชักยา
มันนั้นผู้นั่นผู้นี้ว่านั่นนี่เฮาเลย ปันกันกินเฮาว่ะ บ่เอาเงินเอาคำเราว่ะ ที่จริงก็จะว่ายังตอดมันมาจักเนาะ ของหมูมันบ่ได้เงาบ่ได้ง่วงมันก็กินอาหารอยู่
บ่ได้ขายจากบ้านเลยพี่น้องวัน
บ่ได้จ้อยหมูน่ะตั้งแต่ว่ามันเลี้ยง
ปันเลยเนาะมากินเบิด
หมูน่ะบ่ได้จ้อย
เอามือทางน้ำโมงแหน่ก็ลายพูด
ตั้งแต่ว่ามันเลี้ยงมันเป็นหมูเลี้ยงไอ้แม่อยู่นะ
อยู่บ้านปังแหน่ พี่หายเพิ่น
ปั่นกันวะ
อย่าใส่ร้าย กาอันสีเบิด
ปันกันแล้ววะ
เดแมนเบิดหน้าตัวโน เดเขียนนะ
เออ เดี๋ยวจะมาพาวิไข่ห้องกุ้มแล้ว
ไปพุ่น
กี้ก็ว่าสิเฮ็ดพุนละร้อยว่าสิเฮ็ดจักสองพันบ่ได้เฮ็ดหลายดอก
อืม
ในบ้านนี้ มันไผก็ว่านั่นนั่นนี่แหละโอ้ยาวะปั่นกันมื้อกินแล้วล่ะนี่แหละ
คั่วปันกันกิน
ว่าปั่นกันมื้อกินพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ซื้อได้ขายบ่ได้ซื้อได้แลก
เอฟซีก็ว่าเป็นหยังคือหมูตายคือเอามากินว่าซั่น ถ้าสมมุติมันป่วยมันเหงามันง่วมเฮาก็สิบ่กินดอกพี่น้องเอ้ย อันนี้หมูมันบ่ได้เป็นหยังมันชื่นๆชันๆอยู่ อ้าว ต่างแต่ว่า มันจากเลี้ยงหมูน่ะ มันบ่ได้ง่วมบ่ได้เหงาบ่ได้อันนั้นดอก เขาเกลือมื้อเช้าแล้วมันก็กินอาหารอยู่
อืม
อ้าว บัดแล้วว่า ตอนเกลือนะครับคือว่ามันกับบริโนอนอยู่นั่นบัดเขาไปเป่งน้ำให้บัดเขาไปเกลือหมูน้อยมา เป่งน้ำให้บัดเห็นนอนขลอยอะไร เป็นอิหยังวะมันหายใจอยู่บ่นี่ไปเบิ่งมาว่าเรียบร้อย แล้วว่ามันช็อกได้ได้นี่ จะเงือดขนาด
ส่วนทางน้ำบ่ได้ไทยดำบ่ ทางเหนือแต่เก่าคือดำ มันงามได้ผายเนาะ
เรื่องน้ำอยู่แล้วภายนะ มีแต่ขากระปูแล้วตัวน้อยอย่ามันกัดน้องก็ กัดเข่า
อืม
เบิ่งเด้อไม่ใช่น้องเลย
<laughs>
ระวังเลยลูกหลานยังน้อยให้ตักพี่
ว่าเจ้าสิใส่เบ็ดบ่มื้อแลงบ่ว่าสิใส่เบ็ดมื้อแลง
ไปตัวน้องนี้ โอ้ใส่เม็ดได้เลยเหนื่อยบ่
ข่อยว่าชวนเมื่อลัดประเทศ
ใส่เม็ด
เมื่ออยู่หำ
ทำเบิ่ง
ประเทศไปเที่ยว
เอาใส่อยู่ เนี่ยเบ็ดก็ใช้ไก่ได้เบ็ด
โอ้ยอย่าไปใส่ใกล้นะเจ้านะใส่ในน้องเจ้านะ
เฮ็ด
เห็นบ่
ยังบ่เบ็ดเบ็ดน้อยตัวน่ะ
กำลังสิเฮ็ด
ไปซื้อใหม่
โอ้ ตัวใหม่บ่
ให้กับเราได้เช้าละ
เอาลัง อืม
ใช่ไม่ได้
เอ้ยแยกเลย
ยังเลย
หัว
เฮ็ดสิเฮ็ดตอนขึ้นเลย
อ๋อขึ้นตะเทียงที่แยกเบ็ด
แป๊บเดียวกันนี้
มีแรงหนึ่งไส้เนาะ
หวยเด้อพี่น้องหวยป่าหาเห็ด
แต่ที่ร้านก็เลยมาตะวันน่ะ
เออ อยู่เทิงหมดแล้ว
ขามไปฟังนั่นกับบรรณาน้องพื้อ
อืม
หลาย
จวดใส่ตัวโน่ก่อนพี่น้องเอ้ย
จากซองสมัด
ต่ำลง
คน
ปล่อย
กัน
เอาพอ
งัวไว้
ยากเลย
พอ
จังงัวจังหม้อหนูเอ้ย
ยาก งัวควายหมู
จ้อยก็ได้
ปานอัน <laughs> งัวควายหมูบ่สับหลายบ่
อืมจับหลาย
ปาน เอฟ ซี เม่นบ่ เพิ่นว่าเฮาน่ะสับหลายว่าซั่น <laughs> หมูมาเป็ดไก่มีเบิด
มีเบิดพี่น้องเอ้ยบ่มีแต่เงิน
เนาะ หมูมาเป็ดไก่ งัวควาย
บ่มีแต่เงินมีแต่สัตว์เลี้ยง
บ่มีแต่เงินมีแต่สัตว์เลี้ยง บ่แม่นเลี้ยงสัตว์
บ่แม่นเลี้ยงสัตว์ได้สัตว์เลี้ยง
สัตว์เลี้ยงหากินเอง
โน่เลยเลยพี่น้องเอ้ยมันหากินเองมัน เขาก็มีแต่ซ่อมเบิ่งอยู่ซื่อ สัตว์เลี้ยงเขาเอ้ย
สัตว์เลี้ยงไม่ใช่เลี้ยงสัตว์
ลำพายมันม่วนอยู่ดอกดำนี่น้ำนี่
ยันแต่ปีงเด้อข่อย
บ่บ่อย่างนี้ แข็งเลย ไปได้
อืม
กินข้าวยังเช้านี่
เขาก็มู
ไม่ก็โม้อีกเลย
ทุนจะมีบ่กระสุนจะมีบ่ในธงนี่
นี่
อืมไปอีหิน กินกับแกงหน่อไม้ ปลา แถวนี้บ่ยังมีปลากระแยงเลย มันแดดมันสวยมันร้อนสิเอาคุ้ยเมื่อแล้วแหละ สงสัยคนหล่อป่าอีกแล้วเห็นมา หาคนดำหกต้องบ่มีนี่ ไล่คุ้ยก่อน
ก็จูดให้นะ
ใส่เขียนป้ายไว้บ่เฮ้ย เขียนป้ายไว้ไผขาวเห็นเมียบ่
เอาผู้สาวเราเนี่ย
อ่าอ่า ลบเด้อเบิ่ง
เอา
<laughs> อืม อ่า เขาจะมาเอาบ่ เด้เพิ่นลำเสานี่ให้นี่ ยาวเติบ
มาเอาแล้ว
ยามนะมาสิดเบ็ดนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ม่วนขนาด
อันนี้ก็ขึ้น
ทั้งนี้ก็ดำมา ทั้งนี้ก็มาดำบ่
แล่นไปกะบ่
พอแล้วไปยักอันนั้นนะ มันรีบปิดละ
ไม่ทำมันว่ามันจะมาดับนา
มีเบ็ดสิดบ่เฮ้ย สิได้สิดเบ็ดอยู่ว่าปีนี้เหรอ ปีแรกบ่ได้บ่ได้สิดเลี้ยงควายอยู่บดปี
ทำไมสะเอาไปคิด
ปีกายนี่นั่งตะปูตะโปดอยู่แถวมันนี่เนาะ มาสิดเบ็ดแถวหน้าตัวโน่ ปลาเค็ง
ปลาดุกเห็นแหละ
ฝากเป็นกำลังใจให้โตโน่เลยพี่น้องดำหน้าบ่ทันแล้วซ้ำ
แม่นบ่ลูก
ขันต่ำอีกสี่มื้อหรือหามื้อ
โอ้มันใหญ่แล้ว
โอเคพี่น้องมาหอนี้เขาก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้
ตัวใหญ่คนมา
ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อ
คนมาหลายรถกับ
เสียงหน้าเพิ่นน่ะ พบกันคลิปหน้าพี่น้อง
ยังกินบ่อึดนะปีนี้
วันนี้น้อมเนี้ยนี่แหละนี่จะอยู่กะ